วันนี้นะคะเราอยู่ที่แจ่มจันทร์คาเฟ่รีสอร์ทแจ่มจันทร์ รีสอร์ทแอนด์รีสอร์ทนะคะ แต่เขาก็มีคาเฟ่ข้างหน้านะเธอ สวยค่ะ สวยบรรยากาศดีชิลเวอร์นะ เป็นร้านอาหารริมน้ำนะคะ แล้วก็ บรรยากาศดีมาก ที่พักก็น่าอยู่นะเธอ ดูดิ สวยงามอ่ะคุณพิภพเดินนำหน้าจ้ะ คนคนนี้ก็ โอบอุ้มกันไปเนาะเธอเนาะ อ๋อไปไหนก็หิ้วเด็กไปด้วย ก็ต้องพานางมาจ้ะ เพราะนางเป็น buddy ของฉันจ้ะ ไอ้อ้วนเธอหนักนะเนี่ย หน้าใหญ่กว่าฉันดูสิ หน้านางกับคุณแม่ใหญ่กว่าเนาะ มีเสื้อชูชีพแต่ดิฉันคงไม่ได้ใส่หรอก ว่ายน้ำไม่เป็น จะใส่ทำไมก่อน อุ๊ยเธอ ว้าวไหม ต้องว้าวแล้วไหมงานเนี้ย ดูนะ ตื่นตาตื่นใจคนทายาค่ะ เออ เลิศเลิศอยู่เนาะ breakfast นะคะ อันนี้เขาเป็น รีสอร์ทสไตล์กึ่งโรงแรมนะคะ สวยดีนะ มีนี่ด้วยสไลเดอร์ให้เด็ก มีร้านอาหาร แล้วก็ ร้านเรานั่งข้างล่างไม่ได้เหรอ ถามเขาดินั่นน่ะ เหมือนพี่คนนั้นเขานั่งอ่ะ
ได้
บอกว่าในทางนั้นอ่ะ ไปไหม
เออ
เดี๋ยวหนูขอถ่ายตรงนี้ก่อนไป นี่ถ้าใครจะเล่นนะ แต่ไม่กล้ากลัว ป้าเราไปเล่นไม่ได้เหรอ
เล่นก็เล่นได้นะ
ไม่เดินไปแล้วเล่นยังไงวะเมียงง
โอ้ยมันหล่นแน่นอน
แต่หนูกลัวไม่เอาหรอก หนูกลัวน้ำไป ป้าถามเขาสิ นั่งตรงไหนได้อ่ะ นี่มีสไลเดอร์นะ ใช่ค่ะ เธอฉันอยากเล่นน้ำมากแต่ว่าคือดิฉันกลัวมากค่ะ ทำไมว่าเล่นได้นะเมียแต่มันน่ากลัวจริงๆนะ
ปรับน้ำหนักจัมเปอร์ช่วยได้
คือหนูว่ายน้ำไม่เป็นนะคะหนูก็กลัว ลองเหยียบดูนิดหน่อยไหม
นะลองยางยา
ไม่ ลองดูเฉยๆ
ก็
ป๊าป๊ากลัวเมียตก
ห่วงล้อ
จะหล่นจ้ะ ก็น่าจะหล่นแหละ เพราะว่าว่ายน้ำไม่เป็นอันตรายเนาะที่รักเนาะ แต่มันน่าลงนะเธอ ถ้าคนว่ายน้ำเป็นเล่นน้ำเป็นดูดิดูดิ แต่น้ำเธอดูแม่น้ำก่อนนะ เชี่ยวนะจ๊ะ ดูดิเนี่ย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 ไปไกลถึงนู่นแล้วจ้า ดิฉันก็ไม่กล้าขอ action ถ่ายรูปก็พอเนาะ ดูวิวดีกว่าโทรศัพท์หล่นมาทำไง พี่พบคะ เด็กคนนั้นอยู่นู่นจ้ะ อ้าวไม่ใช่โดนแมวหยุมหัวแล้วเหรอนั่นน่ะ รอดอยู่รอดอยู่ ยังไงคะ เธอ มันก็สวยตามธรรมชาติแหละ แต่ว่าคือถ้าถามว่า มันยังไงอ่ะ มันก็โอเค อันนี้คือแจ่มจันทร์รีสอร์ท คาเฟ่แอนด์รีสอร์ท รีสอร์ทแอนด์คาเฟ่แอนด์รีสอร์ทหรืออะไรสักอย่าง จริงๆเขาปิดรับ เขาไม่รับลูกค้านอกนะ หลังจาก6 โมงเย็น แต่เผอิญว่าดิฉันก็ไม่ใช่ลูกค้าเขาค่ะ ฉันมาหาร้านนั่งกินข้าวจ้ะ แต่วิวก็สวยมากนะ วิวดี ฉันชอบ เดี๋ยวครั้งหน้าจะต้องมาพักที่นี่ เดี๋ยวได้มาอีกค่ะ ช่วงประมาณวันที่ 20อะ มาถ่ายอีกรอบอะ ถ่ายหนังอะเนาะ มีสไลเดอร์เด้อ ข้างบนนั้นก็เป็นร้านอาหารนะคะ ส่วนข้างบนนั้นก็เป็นที่พักเนาะ ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป แล้วก็มีคาเฟ่ด้านหน้า มีที่จอดรถ ไม่ไกล ทางเข้าเขื่อนเลย ทางเข้าสันเขื่อนนะคะ perfect เนาะ ที่นี่มีอาหารเช้าบริการด้วยนะคะ ค่าห้องก็เดี๋ยวจะถามให้เนาะว่าราคาอะไรประมาณยังไง นี่ค่ะ อาหารน่าทานมากเวอร์ มาเร็วด้วย หิวมากไหมคะที่รัก มองกล้องหน่อยค่ะ นางไม่สนใจเพราะว่านางกินอยู่จ้า แจ่มจันทร์นะคะ